ง 196 เซนติเมตร อายุ 20 ปี อับดุลฟารุส สะมะแอ นายด่านที่เสียประตูน้อยที่สุดในเวลานี้ของศึกไทยลีก 3 ครับผม สวัสดีครับผม ไซมอนบอลไทยนะครับ กับเรื่องเล่าข้างสนามนะครับ วันนี้มีเรื่องเล่าสู่กันฟังนะครับ เกี่ยวกับผู้รักษาประตูที่อายุยังน้อย แล้วก็ตัวสูงใหญ่เหลือเกิน แถมผลงานนี้ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่จริงๆครับ เสียประตูน้อยที่สุดในศึกไทยลีกเวลานี้นะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงครับ ไปติดตามกันได้ครับ ศึกไทยลีก 3 ก็ผ่านมาแล้ว 5 สัปดาห์นะครับ ทีมที่เหนียวแน่นที่สุดในเวลานี้ก็คือจากโซนภาคใต้นะครับ สโมสรนรายูไนเต็ดนั่นเอง พวกเขาเสียประตูไปแค่ 1 ลูกเท่านั้นนะครับ จากการลงสนาม 4 นัดแรกนะครับ หัวใจสำคัญที่ทำให้ทีมแข็งแกร่งตอนนี้ก็คือน้องฟารุส อับดุลฟารุส สะมะแอนั่นเองนะครับ ผู้รักษาประตูวัย 22 ปี เจ้าของส่วนสูง 196 เซนติเมตร อับดุลฟารุส สะมะแอนะครับ หนุ่มจากอำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาสนะครับ เขามีจุดเด่นก็คือรูปร่างที่สูงใหญ่นะครับ ตัดบอลกลางอากาศได้ดี แขนขายาว มีปฏิกิริยาที่ว่องไว ถ้าใครได้ติดตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ทรงเดียวกับเอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์นั่นเองนะครับ ด้วยฝีมือที่โดดเด่นเหลือเกินจนเคยติดทีมชาติไทยนะครับ รุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีมาแล้ว ผลงานของฟารุสนะครับในฤดูกาลนี้กับนรายูไนเต็ด อย่างที่เราทราบกันครับ ลงสนามเป็นตัวจริงครบทั้ง 4 เกม ช่วยเซฟจังหวะสำคัญมาแล้วมากมายนะครับทำให้ทีมนั้นเก็บคลีนชีทได้ถึง 3 นัด ก็มีนัดที่ชนะเมืองตรังยูไนเต็ด 3-0 ชนะพีทีสตูล FC 1-0 นะครับ ชนะภูเก็ตอันดามันนะครับ 3-1 นัดนี้เสีย 1 ประตูนะครับทำให้ณเวลานี้นะครับน้องฟารุสนะครับกลายเป็นนายทวารหรือว่าผู้รักษาประตูที่เสียประตูน้อยที่สุดในศึกไทยลีก 3 ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ผลงานดีขนาดนี้แฟนๆ นรายูไนเต็ดนี้หลงรักหัวปักหัวปำเลยครับผม แต่ถ้าใครอยากชมผลงานของน้องฟารุสนะครับอับดุลฟารุสซัมแอร์สะดวกที่สนามก็ไปพบกันได้ที่สนามนะครับ แต่ถ้าใครไม่สะดวกก็ติดตามได้ที่แอป AISPLAY นะครับ ก็มีถ่ายทอดสดในโซนภาคใต้ให้ดูกันแทบจะทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับ คลิปนี้นะครับไซมอนบอลไทยกับเรื่องเล่าข้างสนามคงลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ